Bro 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 โอ้ไงพวก Bro ได้รู้ข่าวหรือยัง ฉันจะได้เข้าไปมีบทอยู่ใน underverse แล้ว Oh my god พวกนั่นมันน่าตกใจมากเลย ใช่ ฉันรู้ bro ฉันมีความสุขมากเลย แต่ยังไงซะฉันก็ร้องไห้ด้วยความสุขที่มันไม่มีอยู่จริงได้ไงวะ โอ้ไม่เอานะเพื่อนไม่ต้องร้องหรอก ฉันทนไม่ไหวแล้วล่ะที่ได้ทำงานกับนายนะพวก ใช่ bro ฉันก็เหมือนกัน เดี๋ยว bro นี่มันไม่ ถูกต้องเลยที่จะเอาแซนจากอายุอื่นใส่อยู่ใน underverse นะ โอ้พระเจ้านายต้องรีบหนีนายต้องวิ่งเดี๋ยวนี้ เร็วเข้านั่นมันตำรวจ โอ้ไม่ bro ฉันจะโดนจับเข้าคุกเหรอ
เงอะ
เอารอหยุดอยู่ตรงนั้นเลยพ่อหนุ่มสุดรอตรงนั้นนะ bro What the bro ใช่แล้วระบากฎหมายที่มีมาอย่างยาวนานจะมาจับกุมแกเดี๋ยวนี้ระ bro นายไม่มีสิทธิ์พูดนะ bro และตอนนี้นายจะถูกจับและคุกกี้ทุกๆชิ้นที่นายกินไปจะเป็นพยานให้กับเราในบรอทอสตริกและนายจะถูกตัดสินนะ bro เข้าใจไหม bro Bro ฉันคิดว่าเราน่าจะคุยเรื่องนี้ได้นะ อย่ามาขัดขืนการจับกุมนะ ฉันยังไม่ได้ทำเลย bro เออเออบรอบรอเออเออเออบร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 อ